แล้วค่ะ อ่าบ่ายโมงกี่นาทีคะ บ่ายโมงยี่สิบห้าเอาให้ถูกนะ บอกแล้วนะว่าหนึ่งช่วงห่างกันกี่นาที ห้านาที อ่ะพอดลุกขึ้นมา นุ่มลุกขึ้นมา เอามา เอาพอดหมุนเวลาปัจจุบัน สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที อ่าพอดเป็นเวลาปัจจุบันนะคะ เป็นเวลาปัจจุบันตอนนี้คือ สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที ให้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที แล้วเราจะรู้ว่าเราหมุนถูกหรือหมุนผิดเมื่อกี้
อ่าตรรกะก็คือมองภาพใหญ่ภาพรวมใช่ไหมครับ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างเช่นที่คำใบ้ให้มานะ ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นสัตว์ใช่ไหมครับมีหูยาวครับ
ในแต่ละแถวของแนวตั้งสัญลักษณ์ต้องไม่ซ้ำกัน
อ่าดูแนวตั้งนะครับ แนวตั้งอ่าแนวตั้งแถวที่หนึ่งดูตามไหม อ่าแถวที่สอง ยกมือ อ่าอย่าหมุน การเติมต้องเติมตรงไหนก่อน เติมไหนก่อน เติมที่มีสามแล้วใช่ไหมก็เติมตัวที่สี่ลงไปอ้าวยกมือ อ่า หมุนหิน อ่าต่อไปยกมือ ยกมือ อ่าตั้ง ยกมือ อาชิว เอารีเช็คคำตอบการอ้าวแนวในแนวตั้งแถวที่หนึ่งเป็นไงครับตามไหม อ่าแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ อ่าดูแนวนอนแถวหนึ่ง แถวสองแถวสาม แถวสี่ อ่าแล้วก็สี่เหลี่ยมเล็กตามไหม อ่าถูกไหมครับ อ่าตบมือให้ตัวเอง